สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Tang Khao ผมจะมาพูดถึงไห่หลง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะไห่หลงจะเป็นตัวละครเอกจากนิยายเรื่องข้านี่แหละยอดเซียนหรือ Only I Shall Be Immortal เนาะซึ่งจะเป็นหนึ่งในนิยายของผู้เขียนเดียวกับถังซานหรือผู้เขียนถังเจียซานเซ่านะครับ ชื่อไห่หลงอายุ 10,000 ปี ระดับการฝึกฝน 150 บวก ตำแหน่งเทพ จักรพรรดิเซียน ฉายาเทพเซียน อาวุธพองทองของราชาวานร ราชาวานรส่วนนี้ไม่ใช่ซุนหงอคงนะครับ แต่เป็นราชาวานรหกหูเนาะ ซึ่งมีความสามารถคล้ายซุนหงอคงมากๆ แต่ไม่ใช่ซุนหงอคงนะครับ ไห่หลงจะมีภรรยาทั้งหมด 9 คน ซึ่งเยอะที่สุดในบรรดาตัวละครเอกชายในจักรวาลถังซานแล้วด้วย แล้วก็เยอะที่สุดในบรรดานิยายที่ถังเจียซานเซ่าแต่งขึ้นมาแล้วด้วยเนาะ เรียกได้ว่าเป็นราชันเทพที่มีเมียเยอะที่สุดเลยนะครับ ไห่หลงเป็นเทพที่มาจากนิยายเรื่องข้านี่แหละยอดเซียน หนึ่งในผลงานของผู้เขียนถังเจียซานเซ่า ผู้เขียนนิยายถังซานและยังอยู่ในจักรวาลเดียวกัน โลกที่ไห่หลงเคยอาศัยอยู่ มีการคาดเดาว่าเป็นดาวโลกของพวกเรา โดยใช้แดนเทพและเทพตามตำนานจีน เพราะมีการปรากฏตัวของซุนหงอคง นาจา และมีการคาดเดาว่าโลกนี้เป็นโลกเดิมหรือโลกในชาติแรกของถังซาน ที่ถังซานกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตาย และมาเกิดใหม่ในโลกโต้หลัว ไห่หลงถือเป็นราชันเทพที่มีภรรยามากที่สุดนั่นคือ 9 คน ประกอบด้วย เพียวเหมียว เทียนเฉิน อิง หมิงอิน หมิงหลิง จือสุย อีฮั่ว อีผิง โอเทียน ใน soulland 3 ตำนานราชามังกร ไห่หลงเป็นราชันเทพคนแรกที่ถังอูหลินรับรู้ออร่าพลังระดับเทพ ขณะที่เขาทำแบบทดสอบเทพสมุทร ถังซานได้เปลี่ยนตัวถังอูหลินเป็นตีศูนย์เทพสมุทรและใช้เขาในการต่อสู้กับไห่หลงหรือเทพที่ถังซานเรียกในนิยายว่าเทพเซียนนั่นเอง ซึ่งออร่าการโจมตีคล้ายกับของตระกูลเซียนกู่ที่ใช้กระบองผนึกมังกรทำให้ถังอูหลินมีความเข้าใจเกี่ยวกับพลังระดับเทพ และได้นำความเข้าใจนี้ไปใช้ร่วมกับการโจมตีของตนเองเพื่อสร้างออร่าในการกดดันคู่ต่อสู้และสร้างทักษะการต่อสู้ของตัวเอง ถังอูหลินมีความนับถือให้แก่ไห่หลงเพราะเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของพ่อของตัวเอง แต่ขณะที่เขาเห็นสภาพของพ่อที่กำลังต่อสู้กับไห่หลงนั้นทำให้เขารู้สึกว่าไห่หลงนั้นไม่ได้อ่อนแอเลย ก็จะประมาณนี้สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับราชันเทพไห่หลงจากนิยายเรื่องข้านี่แหละยอดเซียนเนาะ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่อง Tang Khao โดยการสมัครสมาชิกเริ่มต้นเดือนละ 35 บาท พร้อมรับสิทธิพิเศษ ได้รับชมวิดีโอก่อนใคร รวมถึงแบกหลังชื่อ รูปวงแหวนวิญญาณเวลาคอมเมนต์ และมีชื่อขึ้นที่ท้ายเครดิตของทุกวิดีโอ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนครับ